สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้ที่สวีเดนนะคะ อากาศเริ่มติดลบแล้วนะคะ วันนี้ติดลบน่าจะอยู่ที่ลบหนึ่งลบสองนะคะ ก็เลยออกมาเก็บภาพบรรยากาศแม่คะนิ้ง เป็นน้ำแข็งที่สนามหญ้าหน้าบ้านให้ทุกคนดูนะคะ ดูกันเต็มๆเลยค่ะ ก็สวีเดนก็จะเข้าสู่หน้าหนาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อีกไม่กี่เดือนหิมะก็มาแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ชมบรรยากาศ แม่คะนิ้งไปก่อนเนาะ นี่เป็นที่สนามหญ้าบริเวณบ้านนะคะ เดินก็ต้องระวังนะคะทุกคน เพราะเดี๋ยวลื่นค่ะ เดินเร็วไม่ได้นะคะ เพราะว่าพื้นหญ้าเขาเป็นน้ำแข็งนะคะ เราต้องค่อยๆเดินค่ะ ชมใกล้ๆเลยค่ะทุกคน สวยงามเนาะ เป็นอะไรที่แบบว้าวอะค่ะ คือปกติเนี่ย ถ้าเมืองไทยเราจะเห็นแม่คะนิ้ง เราก็ต้องไปที่ภาคเหนือนะคะทุกคน ภาคอื่นๆก็จะไม่ค่อยมีเนาะ ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ <laughs> เก็บภาพบรรยากาศมาอยากให้ทุกคนเห็นด้วยกันนะคะ เอ่อ อากาศก็ไม่ถือว่าหนาวมากนะคะ แบบก็ยังพอทนได้นะคะ ตอนนี้คือใส่เสื้อกันหนาวออกมาก็ ก็อุ่นแล้วนะคะ ตอนแรกน้องออสการ์ออกมานะคะ นางเห็นนางบอกว่า มาม่าหิมะ เราก็บอกว่าไม่ใช่หิมะครับลูก อันนี้เป็น เป็น เอ่อ แม่คะนิ้ง ส่วนข้างหลังนะคะ มองออกไปก็เป็นต้นไม้หลังบ้าน เริ่มเปลี่ยนสีแล้วอีกหน่อยก็ร่วงแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆจะเอามาฝากทุกคนอีกนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน